สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันต่างๆนะครับในครั้งนี้จะเป็นของท่านที่เกิดในวันพฤหัสกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมกรากุมภาในปี 2560 สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมกรากุมภาในปี 2560 นั้น ต้องบอกว่าในช่วงมกราคมจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ให้ท่านระวังในเรื่องของการเงินการทองของท่านให้มากนะครับ ระวังเรื่องของการใช้จ่าย ระวังปัญหาอึดอัดจะเข้ามาในวงงานของท่าน หรือระวังความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของผลประโยชน์ ให้ท่านระวังตรงนี้ให้มาก แล้วก็ขอให้ท่านรอบคอบด้วย หลังจากวันที่ 15-16 มกราคมไปแล้ว ชะตาชีวิตจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะครับ งานจะเข้าที่ท่านมีการติดต่อประสานงานใดๆในช่วงที่ผ่านมางานจะมาเข้าที่มากยิ่งขึ้นหลังจากวันที่ 15 มกราคมไปแล้ว ยังรวมความไปถึงเรื่องของความสำเร็จและชื่อเสียง ท่านที่เกิดในวันพฤหัสที่ต้องทำงานที่ต้องพบปะผู้คนหรือต้องอาศัย เรียกว่าอาศัยผู้คนในการสนับสนุนท่านให้มีความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองหรือท่านที่อยู่ในวงการบันเทิงดารานักร้องนักแสดงท่านที่เกิดในวันพฤหัสท่านมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงหรือมีคนรู้จักมากขึ้นหลังจากช่วงวันที่ 15 มกราคมไปแล้ว และแน่นอนครับถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินท่านที่เกิดในวันพฤหัสในช่วงเดือนที่ผมบอกไปก็คือว่าชะตาชีวิตในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปี 2560 หลังจากพอเข้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยการเงินของท่านก็จะสะพัดมากยิ่งขึ้นนะครับ อะไรก็ตามซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินไม่ว่าสิ่งที่ท่านจะมีจะได้การติดต่อประสานงานใดๆก่อนหน้านี้หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมาลงตัวมากยิ่งขึ้นในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ท่านที่อยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ Real Estate ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเจวเวลรี่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการที่ท่านขายชาวต่างชาติหรือมี prospect มีลูกค้าเป็นต่างชาติก็ล้วนแล้วแต่จะนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนั้นชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนมกราคมกุมภา นะครับท่านจะมีความรู้สึกมั่นคงในเรื่องของความรักในเรื่องของตัวคนรักของท่านมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนในช่วงเดือนมกราคมนั้นจะเป็นช่วงที่ท่านมีความรู้สึกโลนลี่หรือว่าโดดเดี่ยว หรือมีความรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลท่านเท่าที่ควร ท่านก็เลยรู้สึกหน่อยๆรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานะครับ ว่าท่านไม่ได้รับการเอาใจใส่หรือดูแลที่ดีเท่าที่ควรนัก แต่พอเข้ามาสู่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนรักที่ไม่ค่อยคุยกับท่าน หรือคนรักที่คุยกันถามคำตอบคำเดี๋ยวพูดเดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหวอะไรก็ตาม พอเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะคุยกันได้ดียิ่งขึ้น หรือมีความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ไอ้คนที่เคยตั้งแง่ตั้งงอน ไอ้คนที่เคยคุยกันแล้วมันไม่ค่อยเข้าหู หรือจีบจีบกันอยู่แล้วมันพูด พอกูบอกซ้ายมันไปขวาบอกขวามันไปซ้าย อย่างเงี้ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ยนะครับ พอเข้าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะคุยกันได้ดียิ่งขึ้น นะครับ คุณจะคุยกันได้เข้าขายิ่งขึ้น คุยกันแล้วเป็นภาษาเดียวกันมากยิ่งขึ้น อันนี้คือนัยยะสำคัญของชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ในปี 2560 กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง